มันข้าวต้มมัน สวัสดีค่ะวันนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาตักทายพี่น้องกับเกาเด้อค่ะยายเพ็ญกำลังจะเฮ็ดข้าวต้มมันเทศสาคูค่ะทุกคนค่ะ กำลังใส่ตองห่อเนาะค่ะเนาะ กำลังเริ่มลงมือเลยค่ะ เอิ่นคุณทิมมาห่อซอยกับว่าท่านเห็นมา <laughs> เล่นโตเด้ <laughs> ตั้งแต่ดีกันมานี่เล่นตัวอยู่ สิเลี้ยวง่ายบ่บ่แม่นน้อยๆทุกคนซ้ำหนึ่งอโลดใบตองยายเพ็ญก็สิพอหรือบ่พอเนาะค่ะเนาะตอนนี้ มันเทศสาคู มันแม่ยายเพ็ญ กำลังเป็นหัวเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญก็เลยคิดอยากเมนูนี้ค่ะ ต้มมันเนี่ยให้สุกแล้วมาบดให้ละเอียดเนาะค่ะเนาะ บดให้ละเอียดผสมกับ สาคูค่ะ ผสมกับสาคู เขาก็แช่สาคูเนาะค่ะเนาะ15 นาที บางคนก็คือสิเคยเห็นแล้วเนาะค่ะเนาะ แช่สาคู15 นาทีค่ะ ต้มมันให้สุกเอามาบดละเอียด เอามาผสมกัน ผสมให้เข้ากัน ใส่เกลือนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ ใส่เกลือใส่น้ำตาลค่ะทุกคนค่ะ ใส่กะทิมะพร้าว มันก็สิ มันสิเละๆแน่เนาะค่ะเนาะค่ะ แต่ว่าเวลาสุกนี่เนื้อเขาจะใสค่ะทุกคนค่ะจะใสแล้วก็จะออกเป็นสีเดียวกันกับมันค่ะมันเทศที่เขาอันนี้เนาะค่ะเนาะ ไม่ตองยายเพ็ญอ่ะบ่งามเลย ไม่งามเลย ทึ่งแห้งทึ่งอันนี้เนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลใส่กะทิ ใส่แป้ง ข้าวเหนียวแล้วก็แป้งมันสำปะหลัง แต่ว่ามันเทศนี่คือเขาต้อง บดให้ละเอียดเลยเลยค่ะทุกคนค่ะบดให้ละเอียดเนาะค่ะเนาะ บางคนก็กะสิ ห่อยาวๆเลยเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าใบตองยังเป็นน่ะมันบ่อันนี้เอาตามนี่แหละค่ะตามใบตองเนาะค่ะเนาะ มาทักมาทายเด้อค่ะเด้อ คิดอยากเมนูนี้ บ่รู้คือกันอายุ40กว่ามานี่ค่ะทุกคนน่ะยายเพ็ญน่ะอยากกินแต่ เมนูออกหวานๆขนมไทยๆเนาะค่ะเนาะคิดอยากกินแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ ก็เลยเฮ็ดกินนี่ล่ะ หลายใบตองบ่พอดอก รอหลาน เลิกเรียนมากก็สิไปเอาใบตองมาอีกเนาะค่ะเนาะ ก็สิหนึ่งไปก่อน หมูที่เหลือก็ห่อที่หลังหนึ่งที่หลังเนาะค่ะเนาะ เอาไปให้แม่กินน้ำค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ยายเพ็ญคือ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ เนื้อเขาก็จะเละแบบนี้เพราะว่า กะทิมะพร้าว ค่ะ เวลาสุกนี่ก็คือเขา จะเป็นสีมันแล้วก็ใสค่ะทุกคนใสน่ากิน เนาะค่ะเนาะใสปิ้งเลย แล้วก็น่ากิน ก็สีหอมหอม กะทิ น้ำเนาะค่ะเนาะ ใบตองขาดโอ้ย บ่โอเคเลยใบตอง เป็นหยังคือได้ใบตองแบบนี้แม่ยายเพ็ญเนี่ยฉีกใบตองไว้แต่หลายมื้อแล้วเพิ่นสิเฮ็ดอีหยังแล้วเพิ่นบ่ได้เฮ็ดแม่ค่ะทุกคน เพิ่นสิเฮ็ดข้าวต้มดังเอ้านึกได้แล้วแล้วเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ด บัดนี้แล้วว่าเราเสียดาย เราเลยเอาอันนี้ให้ยายเพ็ญห่อเนาะค่ะเนาะ โอ้ยเบิ่ง คนเฒ่าเสียดายใบตองเอาห่อให้เราเนาะค่ะเราเสียดาย เฮาบ่ได้ห่อขายเนาะค่ะเนาะห่อกิน ห่อกิน บ่ฮู้หรอก ถ้าเบิ่งหน้าตาเนาะค่ะเนาะ หน้าตาเวลาสุกเด้อค่ะเด้อ สาคูยายเพ็ญน่ะ มาเลย15 นาทีพุ่นล่ะ ข้าจะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ก็วางไปเลยนึ่ง สุกเร็วใสน่ากิน สีสวย ยายเพ็ญว่าออกมาพอดีอยู่ค่ะความหวานเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำตาลพอดี ทักมาทายเลยค่ะเด้อ มันเละเนาะค่ะเนาะ ก็สิบ่งามดอกค่ะ มันก็สิออกมาเป็น แบนๆคือจัง ข้าวต้มอหย่างล่ะ ข้าวต้มแดกเนาะค่ะเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ <laughs> บ่แม่นว่ายายเพ็ญเว้าบ่ม่วนเด้อค่ะเด้อ ซื้อข้าวต้มบ้านยายเพ็ญเอิ้นแบบนี้ข้าวต้มแดกนะคะ ก็จะแบบนั้นเนาะค่ะเนาะ ก็สิ เป็นแบบนั้นล่ะค่ะ <laughs> ห่อตามใบตอง จริงๆเมนูนี้ยายเพ็ญตั้งท่าสิเฮ็ดแต่หลายมื้อแล้วล่ะ เพิ่งสิได้เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ บางคนเพิ่นเฮ็ด ยาวๆใบตองยายเพ็ญมันบ่ยาวให้เนาะค่ะเนาะใบตองสั้นๆพอเราแค่ บ่พอดอก ยังไงก็ไม่พอ ฮ้อนมากค่ะทุกคนค่ะ บรรยากาศก็เดี๋ยวแดดเดี๋ยวบดเนาะค่ะเนาะ ก็จะสุก สีออกสีคือมันเทศก็ใส แต่ว่า ขณะนี้คือหอมใบเตยค่ะทุกคนโอ้ยหอมมันนั่นค่ะทุกคนค่ะ ออกพิษเนาะ หอม กะทิ ส่วนผสมเฮามีบ่กี่อย่างเนาะค่ะเนาะ อยากกินเมนูใดก็ห่ กินเฮ็ดกิน เสียงคุณทิม กำลังสิย่างมา ย่างมานี่บ่ล่ะ แล้วฮ้อน นั่งตรงพัดลมอยู่ ขอกับโกโก้โซดา You need help? Come help.
I gotta get my girls out of the house first. So that out.
เล่นตัวเลย
Let me
หืม
Help what? Oh, no, no, thank you. <laughs>
No?
No.
FCC, you come this way, say สวัสดี FC come this way.
But I want to taste.
No, not finished yet. Cannot take now. โอ้ยทุกคนเบิ่งมาซิมจังไหนดิบๆสาคูกันโอ้ย
Yes, you can.
<laughs> Come this way.
Where do you find this recipe?
หืม
Where do you find this recipe? Sweaty cup. Hello.
ฮัลโหลคุณทีม
Hello.
Cannot eat.
Yes, you can.
ทุกคน
It's sweet, it's potato.
โอ้ยกินหลายสำนี่ทุกคน มันเป็นซิมแล้วนี่คุณน่ะ โอ้ยท้องอืดเด้อพ่อใหญ่ สาคูมันบ่ทันได้สุก Honey, cannot really.
Yes, you can.
Everything together, not cook yet, not hot. I worry your stomach sick, stomach sick. โอ้ยทุกคน ตักกินเอากินมีนอร่อยอะ หืม
Means it's okay, yeah.
It's okay because not finished.
It's okay. All right, I gotta go take care of dogs. Have fun.
Take care dog what? Shower for dog?
Yeah, give them some warm water, hot, and they just come to door.
Yeah, really hot. อืม
Yep.
อ๋อ they come tell you.
Yes.
อ๋อ hot hot like that.
Yes, so does it's sitting inside the cooking room.
ว่าลูกสาวคนมาบอก
Okay. สวัสดีครับ
bye bye.
Goodbye. Let me go take care of my girls.
เออ bye ค่ะ ลูกสาวคนมาบอกกับทุกคนค่ะเพิ่นว่าฮ้อนว่าซั่นเพิ่นว่าลูกสาวมาบอกว่าฮ้อน
Get your butt out, Soda.
ได้เวลาอาบน้ำว่าซั่น
Soda.
อาบน้ำให้กัน
Soda. Want some water? Come on. Go get some water.
ไปจากหัวใบตองยายเพ็ญ ใบตองแห้ง แห้งแน่บ่แน่เนาะค่ะเนาะ ทักทายทักทาย ไอ้ตรงบ่เอื้ออำนวยเลย ข้าวต้มมันสาคูนี่แซ่บเลยค่ะทุกคนค่ะแซ่บจะเพ่นมัก แต่ก็บ่ได้ เฮ็ดกินบ่อยดอก ส่วนมากสิเฮ็ดข้าวต้มผัดข้าวต้มผัดยายเพ็ญเฮ็ดบ่อยอยู่ค่ะทุกคนค่ะเฮ็ดบ่อยบางเที่ยก็บ่ได้ เฮ็ด ลงคลิปเนาะค่ะเนาะ เป็นการเฮ็ดบ่อยหลายย่าน FC เบื่อ <laughs> ย่าน เบียร์นายเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญเฮ็ดแต่ขนม โอ้บ่พอดอกใบตอง ขี้ไล่ คนเฒ่า เสียดายใบตอง บอกว่าให้น้องสาวเอาใบตองมาให้แหน่เอาใบตองอันนี้มา เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเนาะค่ะเนาะเพิ่นบ่ได้เฮ็ดข้าวต้มดัง แม่ยายเพ็ญน่ะมักข้าวต้มดังคนเฒ่ามักข้าวต้มดังทุกคน แล้วมักข้าวต้มดังแล้วเฮ็ดกินเรื่อยคือกัน ตอง เอาความงามบ่ได้ดอก ยายเพ็ญ รสชาติโอเคก็พอเนาะค่ะเนาะความงามไม่ต้องพูดถึง <laughs> ไม่ต้องพูดถึง ยายเพ็ญอ่านคอมเมนต์แด้เห็นอยู่ค่ะห่อข้าวต้มผัดนะยายเพ็ญห่อไม่สวยเลยยายเพ็ญทำไมไม่ตัดใบตองนั่นนี่แล้วค่ะเนาะ <laughs> คอมเมนต์หลายเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็หวังดีนั่นล่ะว่า ยายเพ็ญเน้น รสชาติเนาะค่ะเนาะบ่ได้ห่อขายค่ะทุกคน ห่อกินเนาะค่ะเนาะ เบิ่งทีละนี่ใบตองจังซี่ ไม่พอไม่พอ แต่ว่าเพิ่นห่อขายกระต้มหมูนี่เนาะค่ะเนาะ ก็สิออกมาแบบนี้ล่ะค่ะทุกคนเป็นแบนๆแบบนี้ล่ะเพราะว่าเป็นอย่างว่าติ เพราะว่า ทุกอย่างเนี่ยที่เขาผสมเนี่ยมันเละค่ะมันเละมันบ่ได้เป็นก้อนเนาะค่ะเนาะมันเละ มันเละเป็นน้ำ มื้อวาน ลืมออกสู่ฟัง หลังจากกินข้าวแล้วข้าวโลตัส คุณทิมก็ได้เพื่อนใหม่อีกแล้ว ได้เพื่อนใหม่อีกค่ะทุกคนค่ะ พอกันอยู่ในโลตัส เพิ่นอยู่ ร้อยเอ็ดอำเภอปทุมรัฐเนาะค่ะเนาะ คุยกันโดนเลยอยู่ในโลตัส ได้เพื่อนใหม่ ยายเพ็ญก็ได้เพื่อนใหม่คือกันเราก็ได้เพื่อนใหม่เพิ่นก็มากับเมียเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เมียเพิ่นเป็นคน ร้อยเอ็ดอำเภอปทุมรัฐ บ่ได้ไกลจากบ้านยายเพ็ญเลย ค่ะ ได้เพื่อนใหม่เพิ่ม อันนี้สวยเด้ไอ้ตอกมันสวยของอะไรสวยเนาะค่ะเนาะ ลาย ติดเลี่ยงใหม่เนาะค่ะเนาะ ทักมาทายเด้อค่ะเด้อ ไม่ต้องแตกก็พร้อมกัน ใครดูมือนี่ราบรื่นด้วยดี <laughs> ราบรื่นด้วยดีบ่ทันได้เถียงกัน <laughs> บ่ทันได้ผิดกันเนาะเนาะมื้อนี้ <laughs> เราตื่นขึ้น เราก็ พุ่นน่ะไปสวนพุ่นน่ะมื้อนี้ไปสวนไปเฮ็ด นั่นเฮ็ดนี่เราตัดหญ้าออกเนาะเนาะจากป่ากล้วย หลังจากที่เราบ่ได้ไปดูแล้ว สวนนี่เราบ่ได้ไปดูเด้ เพราะว่าเป็นหยังจะ บ่ค่อยไปท่านานี่จะบ่ค่อยไปดอกค่ะ ปล่อยหญ้าให้มันยาวเพราะว่าแม่ยายเพ็ญน่ะ ต้องการเอาหญ้าไว้ให้ควายเนาะค่ะเนาะ ก็เลยบ่ค่อยไป ทีนี้เราสิไปตัดหญ้าอีกฝั่งนึงออก หญ้าที่ ควายกินบ่ได้ก็ต้องเอาออกจังซี่นะคะ มันเป็นหญ้าอีหยังล่ะ หญ้า ใบแข็ง บาดคนพุ่นล่ะ เอิ้นหญ้าอีหยังล่ะ เราไปตัดออกเนาะค่ะเนาะ ตามใบตอง สั่นแน่เงาแน่ ทักทายเลยค่ะเด้อ แบ่งไปตัวทีตัวแดงใบตอง เบิ่งหน้าตาเนาะค่ะเนาะ หน้าตาออกมาเป็นยังไง จะกินบ่ แต่ว่าหอมมากหอมกะทิ ช่วงที่จะเป็นเอาเครื่องทุกอย่าง ผสมเข้ากันเนาะค่ะเนาะกะทิมัน กินมันออกไหมแต่ทุกคนคุณที่มา หอมจังเลยว่าสันว่ามันก็เป็นสิพ่ออยู่เต็นี่ อาจจะพอเนาะค่ะเนาะใบตองนี่เนาะ แห้งๆก็ใส่ไปเลย ที่จริงสวนยายเพ็ญ ใบตองก็สิงามอยู่เด้แม่ยายเพ็ญนั่นเพิ่นฉีกไว้แตะโดนแล้ว <laughs> มันก็เลยเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เราฉีกไว้แตะโดนแล้ว มันเป็นเสียวนี่ห้อง อาจจะพออาจจะพอ บางทีก็สิหนึ่งที่เดียวเลยเนาะค่ะเนาะ สุกออกมาก็จะเป็นแบนๆสุกออกมาก็จะเป็นแบนๆใสๆแดดๆบดๆแต่ร้อนมากเลยอุ้ยทุกคน20กว่านาทีเนาะค่ะเนาะค่ากระหอค่ะทุกคนค่ะมาทักมาทายเลยค่ะเด้อเดี๋ยวเบิ่งค่ะทุกคนค่ะว่าหน้าตาสิเป็นจังไดเนาะค่ะเนาะค่ะแต่ถ่ายคลิปเดี๋ยวจะเป็นให้เบิ่งว่ามันเป็นจังไดหน้าตาเนาะค่ะเนาะเป็นตาแซ่บบ่คลิปนี้ก็จะได้ลาพี่ลาน้องก่อนล่ะค่ะคลิปหน้าพบกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะคะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยค่ะขอให้มีแต่ความสุขค่ะสวัสดีค่ะ
Ooh, hot, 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 hot.
ยะ
Yes.
หอมหอมปะ
Yes. Huh? Yeah. How do you know if cook finish?
Yeah, yeah. You want to try looking?
How do you know if you finish? Oh, you have to take out?
Because I do 25 minutes or 30 minutes.
You want to take one out, try?
Yeah, okay.
I need.
เป็นจังไดเนาะทำไมหอมละมุนละไมจังเลย ข้าวต้มข้าวต้มมันเทศสาคู คุณทิมสิซิม
Which one? Downstairs, upstairs?
Yeah, up to you. Upstairs can do too.
I'll take this one in the middle.
คุณทิมสิลองซิมค่ะทุกคนค่ะสิเบิ่งหน้าตาเนาะค่ะเนาะคิดว่าสุกแล้วล่ะค่ะ คิดว่าสุกแล้ว หลังจากที่ห่อแล้วนึ่งได้ประมาณ25นาที30นาทีทุกคนมาเบิ่งหน้าตา เป็นยังไงบ้าง ว้าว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 
Looks สวย
เย้สีสวยมาก
Smell หอม
ใสอ๋อเป็นสีเดียวกันกับมันเทศเนาะค่ะเนาะ Try คุณทีม but hot careful เด้อ <laughs> ฮ้อน <laughs> I think sweet แซ่บบ่ Yes or no? อร่อย Sweet, yeah, but hot.
Not that sweet, but it's hot. It's hot.
Yeah. <laughs> Because still hot. We
Yeah.
don't know how much sweet.
Well, it's hard. Yeah.
Yeah. ต้องให้มันเย็นก่อนว่าไง Different, yeah, different before.
Yeah.
ไม่
But I'm sure it make fat.
<laughs> ไม่เหมือนที่ห่อผ่านๆมา แต่ฉันเชื่อว่ามันจะทำให้อ้วนประ สัน
So do you want to take out the rest or?
Yeah. เสียวออกได้บ่เนี่ยเอาออกเนาะค่ะเนาะแล้วก็เสียวันมูไม่ไปหนึ่งค่ะทุกคนค่ะ
Where do you want to put?
Put with that the big one. กูทิมเจียวออกเนาะค่ะเนาะอ่ะปิดแกะก่อนจังสิหนึ่งใหม่ใส่ผ้าถาดเลย ใส่ถาดเลย Yes, but really really หอม หอม
Uh-oh, you want to open up too much.
หอมเนาะ
Yeah.